สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับน้องพิงนะคะ เดี๋ยวพาไปดูตัวอย่างโหมดว้าวของทาง PUBG Mobile นั่นเองค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปเล่นโหมด 2 vs 2 2 2 นั่นเองนะคะ ไปดูตัวอย่างนะคะ บอกเลยว่าใครที่แบบว่าปกติแบบก่อนที่จะเข้าไปเล่นเกมโหมดคลาสสิกทั่วไปนะ ก็ไปลงเล่นเกมนี้ก่อนแมตช์นี้ก่อนนะคะ มันก็ช่วยแบบคลายความเครียดแล้วก็ความตึงของเราได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะทุกคน
ทุกคนนะคะไปเล่น โหมดว้าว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 นะเป็นทุกอย่างให้เธอว้าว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 นะคะอันนี้เป็นเพียงโหมดหนึ่งนะหนึ่งโหมดนะคะที่น้องพิงค์จะเล่นในวันนี้นะคะเป็นโหมด team deathmatch นั่นเองนะคะจะมีนี่เลยก็อดซิลล่า2ตัวปะทะกันทุกคนจะเห็นไหมเดี๋ยวน้องวันนี้น้องพิงค์จะขอเล่นด่านนี้นะคะให้ทุกคนดูนะคะแล้วเรายังมีด่านอื่นๆอีกมากมายนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นด่านแข่งรถนะคะด่านยิงแข่ง free running team deathmatch อย่างอื่นนะคะ แข่งลงแข่งรถแข่งยิงอะไรก็เต็มไปหมดเลยนะคะก็ลองไปเลือกเล่นดูนะคะเดี๋ยววันนี้น้องพิงขออนุญาตเล่นนี่เลย Godzilla 2 vs 2 นั่นเองนะคะไปจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ อันนี้คือเราต้องแอบไหมหรือเราต้องเล่น เฮ้ยจ๊บเฮ้ยยังไง อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะจ๊บแอบก่อน อุ้ย อุ้ย อ๋อเขามี2คนส่วนเรามีคนเดียวนะคะเดี๋ยวเขามา ก็คือโดนลุมนะคะ 2-1 นั่นเองนะคะวันนี้ อ๋อ โอ้ย เล่นบอถนัดนะครับผม <laughs> อ้าวเราว่าเราปรับปุ่มมาแล้วยังไม่ขยับยังไม่ขยับผมก็จะเล่นประมาณนี้เลยนะครับใครกำจัดได้ครบ25ชีวิตก่อนนะคะก็ชนะเลยนะทุกคน ทางเลย ทุกคน ดูความแบบ ดูความแบบยิงสองทางดักคนละทาง